ก่อนอื่นจะต้องขอบอกก่อนนะคะ ว่าอายเป็นคนคางผิดรูปค่ะ คางอายค่ะจะเป็นแบบเป็นก้อนๆ ก็คือเป็นชั้นของไขมัน แล้วทีเนี้ยอายเข้าไปปรึกษาคุณหมอ คุณหมอบอกว่าจะต้องฉีดฟิลเลอร์ค่ะ มาดูกันค่ะว่าออกมาจะเป็นยังไงกันนะคะทุกคน
เห็นไหมว่าคางน้องไม่ต่างกัน ใช่ เมื่อกี้เวลายิ้มคางน้องเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้เห็นไหมคะคางน้องเป็น V shape แล้ว ไม่มีอาการบวมนะคะ ไม่มีอาการแดงหลังจากการฉีดนะคะ เพราะว่าที่นี่จะใช้ฟิลเลอร์แท้อยู่แล้วนะคะ 100%สามารถสลายได้เองนะคะ คือคนไข้จะสามารถน้องดูได้เองเลยว่าฉีดของแท้หรือว่าของเป็นซิลิโคนเหลวที่มาดังๆกันนะคะ ถ้าการฉีดเป็นซิลิโคนเหลวใส่ไปน้องจะมีอาการปวดบวมแดงเนาะแต่อันนี้หมอฉีดเข้าไปเจ็บไหมคะเนาะไม่มีอาการปวดก็ไม่มีนะคะ มีแต่คำว่า
ฟิลเลอร์คางนะคะ จากที่อายอะคางทู่ทุกคนจะเห็นที่รูปอายใช่ไหมคะว่าอายเป็นคนคางทู่ตอนนี้ก็คือคางไม่ทู่แล้ว เป็นรูปทรงเลยคางนะคะ จากที่อายอะคางทู่ทุกคนจะเห็นที่รูปอายใช่ไหมคะว่าอายเป็นคนคางทู่ตอนนี้ก็คือคางไม่ทู่แล้ว เป็นรูปทรงเลยแล้วก็แต่ก่อนคางอายตรงนี้มันจะเป็นก้อนใช่ไหมตอนนี้ก็ไม่เป็นแล้ว แล้วก็จะมี
นี่คือขั้นตอนการร้อยไหมของ Take Care Clinic นะคะทุกคน บอกเลยนะคะว่าที่นี่ร้อยไหมเสร็จปุ๊บเสร็จทันทีนะคะ ไม่เขียว ไม่ช้ำ ไม่บวม คือร้อยไหมเสร็จเนี่ยกลับบ้านไปไม่มีใครรู้เลย ทุกคนคะ ทุกคนสังเกตนะคะว่าคุณหมอค่ะจะมือเบามาก เห็นไหมคะ คุณหมอจะค่อยๆค่อยๆบรรจงในการร้อยไหมมากๆ นี่แค่3เส้นเองนะทุกคน แล้วทุกคนดูจังหวะนี้เป็นจังหวะของการดึงไหม ทุกคนดู ดึงปุ๊บ โอ้ยดูดิ ดึงขนาดเนี้ย ยกเลยอะคือหน้ายกทันทีทันทีเลย คือออกจากคลินิกไปคือแบบตึงเป๊ะสวย ไม่เขียว ไม่บวม ไม่ช้ำ จริงๆค่ะ สังเกตดูนะคะ ดูวิธีการดึงคุณหมอ คุณหมอจะค่อยๆดึง ค่อยๆดึง ค่อยๆดึง จะไม่เหมือนที่อื่น ที่อื่นเขาจะดึงแบบเป็นปืดๆนะ ถ้าใครเคยร้อยไหมจะดึงแบบปืดเดียว แต่ที่นี่ไม่ใช่ค่ะ ที่นี่คุณหมอจะค่อยๆดึง ค่อยๆดึง ค่อยๆดึงแบบนี้เลยค่ะ
หมอฉีดให้หนูคือนาโบตะนะคะโอเคหมอฉีดให้ทั้งหมดข้างละ35 ยูนิตนะคะเป็นเจ็ดสิบเนาะ ช่วยยกกรามให้หน้าหนูเล็กลงจากที่มันเล็กจากการที่หมอร้อยไหมไปแล้ว มันก็จะเล็กลงไปอีกนะคะ คือเราไม่ต้องการให้ตรงนี้มันออกมาเนาะเราหมอจะเก็บ shape ตรงนี้ให้ให้หน้าหนูตรง V shape มากขึ้นนะคะ
มาถึงขั้นตอนการฉีดโบท็อกซ์นะคะทุกคน เพื่อให้หน้าของอายเนี่ยไม่มีริ้วรอยนะคะ ทุกจุดเลยหน้าก็จะตึงเป๊ะสวยมาก เพราะว่าเมื่อกี้ก็ร้อยไหมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอดูความสวยของอายนะคะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอายก็ได้ร้อยไหมครบ 5 วันแล้วค่ะอายรู้สึกว่าร้อยไหมเนี่ยยกกระชับขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยนะคะ ตอนนี้หน้าก็กระชับขึ้นมากๆค่ะ แล้วก็คางของอายนะคะ ก็ฉีดฟิลเลอร์ค่ะ ตอนนี้คางอายก็เข้าที่นะคะ ไม่ผิดรูปผิดร่างแล้ว ตอนแรกคางอายเบี้ยวนะ แล้วก็หน้าอายนะคะ ไม่มีริ้วรอยที่หน้าผากแล้ว เพราะว่าคุณหมอนะคะ ฉีดโบท็อกซ์ให้ทั่วใบหน้าค่ะ คุณหมอใจดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากสวยนะคะ ไปที่ Take Care Clinic เลยค่ะ อันนี้แนะนำนะคะ บ๊ายบาย
อยากสวยเหมือนอายไปที่ Take Care Clinic นะคะทุกคน